ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานจะมาเยี่ยมสวนนะครับเป็นสวนพุทราบ้านโพนเป็นพุทรานมนะครับพุทรานมบ้านโพนตั้งอยู่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับสวนนี้เป็นสวนของแม่ไผ่นะครับปลูกมาแล้ว 14-15 ปีเป็นเจ้าของสวนอยู่2สวนนะครับปลูกเองเก็บขายเองครับเดี๋ยวรบกวนแม่ไผ่แนะนำตัวนิดนึงครับผม
แม่ไผ่บ้านโพนนะคะ บ้านโพนพุทราบ้านโพนนะคะ สวนพุทราแม่ไผ่นี้สวนนี้จะเป็น สวนที่ปลูกประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะ 4 ปีแล้ว แล้วก็ ใช้ปุ๋ยเรือใบเนาะตอนที่ช่วงที่มัน ไม่ออกดอกแล้วก็เอาใส่ปุ๋ย 15-00 ทางดินด้วยค่ะ ลูกก็ใหญ่ขึ้นค่ะ ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้รูป ทรงสวย ใหญ่สวยพร้อมค่ะ
ปกติเขาเก็บไอ้ บักท่านนี่เขาอยากได้รูปทรงใดครับรูปขนาดใดที่ขายดีที่เป็นราคาดีที่สุดครับแก้วใหญ่นะครับเนาะ
แก้วใหญ่ซ้ำนี่แหละค่ะ
อ๋อถ้าเป็นตัวนี้เขาเอิ้นจัมโบ้นะครับเนาะ
แก้วจัมโบ้
แก้วจัมโบ้
แก้วใหญ่ไซส์ใหญ่
อ๋อแก้วใหญ่ไซส์ใหญ่และอีกอย่างขออนุญาตสถานนิดนึงพอดีตอนนี้ผมได้ยินข่าวว่ามีเฮาแยกชัดเจนครับเป็นพุทรานมสดนี่เป็นของฝั่งวังน้ำเขียว
ค่ะ อันนี้
พุทรา
พุทรานมบ้านโพนค่ะ
นม พุทรานมบ้านโพน
อันนี้เป็นพุทรานมบ้านโพน
ครับ ดังนั้นพี่น้องที่ซื้อกินอยู่น้ำพื้นที่ต่างๆก็ ต้องแยกนิดนึงนะครับถ้าพุทรานมสดนี่จะบนของบ้านโพน
พุทรานมสดของ
ถ้าเป็นพุทราบ้านโพนพุทรากลางมุงต้องเป็นพุทรานม
บ้านโพน
พุทรานมบ้านโพนครับครับเป็นวิธีแตกต่างกันนิดนึงครับบักท่านเขตนี้เขาจะปลูกเป็นบักท่านกลางมุงครับเพื่อปลอดสารแล้วก็ลดต้นทุนนะครับเนาะพี่
ค่ะ
บ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่สารเคมีหลาย
ค่ะแม่น
แล้วก็ปลอดภัยต่อ เกษตรกรที่กินต่อผู้บริโภคทั้งหลายนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ ปกติแล้วพี่ใส่ปุ๋ยสูตร15-00นี่ใส่แล้วมันดีขึ้นหลายบ่พี่มันขยายหน่วยได้ดีแท้บ่
ค่ะ ขยายหน่วยให้ลูกทรงหน่วยงามแล้วก็หน่วยใหญ่พร้อม
ทรงหน่วยงาม ตอนที่พี่โทรหาผมตอนนั้นพี่บอกว่ามันบ่ออกดอกนะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
มันเป็นหน่วยเฉพาะชุดแรกหน่วยใหญ่ชุดนี้เนาะ
จ้ะ
แล้วมันก็บ่เป็นดอกจังซี่
จ้ะพอดีเอาตัวนั้นมาฉีดที่ไอ้82626ของ เรือใบไข่มุกแล้วมันก็ออกดอกเลยค่ะ
อ๋อออกดอก
ออกดอกเลยค่ะ
นี่เป็นดอกไม้หลายเนาะเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ แล้วก็ติดลูกพร้อมค่ะ
ครับ
พอติดลูกแล้วก็เอา1500มาใส่แล้วก็ มันก็หน่วยมันก็สิใหญ่ขึ้น ยาวขึ้นได้เร็วค่ะ
เบิ่งขนาดหน่วยครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆเป็นไส้อันนี้เขาเอิ้นไส้เบอร์หนึ่งครับเป็นเบอร์คัดนะครับเนาะ
เบอร์ 1จ้ะ เป็นเบอร์คัด
เบอร์คัดคันเบอร์ลูกคัดตอนนี้ประมาณโลจักบาทครับพี่
ตอนนี้ประมาณ35 บาทค่ะ
อ๋อ35 บาท ดังนั้นถ้าเป็นหมู่นี้ได้บัดมาร่วมดิ
หมากรวม20 บาทค่ะ
หมากร่วม20 บาท ครับ เนี่ยครับข้อแตกต่างของหมากคัดกับหมากร่วมคันเราเฮ็ดบักทันให้ได้หน่วยใหญ่ ผลผลิตเราก็ได้หลายขึ้นเงินเราก็ได้หลายขึ้น
นะคะ
ครับกับการลงทุนแค่เพิ่มปุ๋ยนิดๆหน่อยๆพี่เนาะ หลังจากมาใส่ปุ๋ยเรือใบไข่มุกแล้วพี่ประทับใจป่ะพี่
ประทับใจค่ะ
ครับ
ค่ะประทับใจเพราะว่าได้ ผลผลิตนี่ พึงพอใจมากค่ะ
พึงพอใจนะครับเนาะ
เยอะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ้งหมองอีกหมองที่ว่าในเก็บนะพี่เนาะ ครับผมตอนนี้ผมจะพามาเบิ้ง ผลผลิตที่มันติดแล้วนะครับเนาะชุดใหญ่ของเฮา ความดกความหน่วยใหญ่ความหน่วยยาวปกติแล้วบักท่านมันจะบ่ท่งนี่เนาะมันจะหน่วยกลมๆ ครับอันนี้หลังจากใส่ปุ๋ยสูตร15-0-0เบิ่งหน่วยมันครับมันจะยืดจะยาวออก หน่วยน้อยก็จะยาวออกเนี่ยในชุดนี้เป็นชุดหลังชุดนี้เป็นชุดแรก ชุดหลังนี่คือตอนแรกพี่แล้วบอกว่ามันบ่ออกดอกผมก็แล้ว8 26 26มาใส่ทั้งดินเป็นปุ๋ยเม็ดทั้งดิน แล้วก็เอาปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดมาฉีดมันจะติดขึ้นมาหลายเลยครับจะได้เป็น2ชุดแทนที่เขาที่ได้ชุดเดียวเขากลายเป็นได้ผลผลิต2ชุดนะครับนะพี่แล้วนอกจากตัวปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดแล้วเขาตัวอีกตัวยังก็ไอ้ไว้ตาพี่ได้ฉีดนะ
ค่ะ ไวต้ามันจะเฮ็ดให้มัน เขียวค่ะเขียวแล้วก็มันอยู่บักทันอยู่ได้โดนจ้ะ
อ๋อบักท่านอยู่ได้โดนเก็บได้โดนนะครับหน่วยเขียว
จ้ะ แม่นเก็บได้โดนจ้ะ
ไว้ตัวไว้ตาเขาฉีดคู่กับปุ๋ยเกล็ดตัวใดกับพี่ตัว
ไวต้านี่คู่กับไอ้ เดี๋ยวนี้ใช้8 26
8 26 26 นี่นะครับ
26กับไอ้
นี่10
14 14 21ค่ะ
14 4 21นะครับเนาะ
<chuckles> 14 4 21
ซอยขยายหน่วยได้ดีเนาะพี่เนาะซอยขยายหน่วยยืดหน่วยได้ครับนี่แหละเป็นผลเทคนิคการเพิ่มผลผลิตของพี่แล้วนะครับ
จ้ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
บักท่านซ้ำเก่าแต่คันใดหน่วยใหญ่กว่าเก่าเฮาก็ได้เงินเพิ่มขึ้นเนาะพี่เดี๋ยวต่อไปเขาจะไปเบิ่งวิธีการเก็บบักท่านนะครับเป็นการเก็บบักท่านเทคนิคการเก็บบักท่านเลือกขนาดบักท่านแล้วก็เลือกว่าหน่วยใดมันเป็นตาแซ่บหน่วยใดที่มัน ใกล้สุกแล้วมันเป็นจังไดแน่นะครับนะเอาเดี๋ยวรบกวนพี่เดินเก็บเป็นตัวอย่างนิดนึงครับ
ลูกคำพอดี70% 80%ของ
70% 80% ของที่เกือบสุก
จ้ะ เพราะว่าเราส่ง
การเก็บของเราจะเก็บประมาณ 70-80% ของความสุกนะครับเนาะเพราะถ้าเราเก็บสุกเกิน
ทุกเกิน
การขนส่งของเราก็จะไปฮอดลูกค้ามันก็จะกลายเป็นเละไปแล้ว เดี๋ยวพี่มีหน่วยใดแนะนำผมบ่หน่วยเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เดี๋ยวสิได้ชิมโชว์เบิ่ง เอ๊ะหน่วยใดพี่ อ๋อนี่บ่พี่ อ๋อนี่โอ้นี่เอ็ด
อ๋อนี่ค่ะ
รูปทรงสวยบ่ครับพี่กันเป็นจังซี่ ลักษณะของมัน
พอดีค่ะ
เขาสีสวย จังซี่พี่รับประกันว่าแซ่บแน่นะ
แม่นค่ะ
เอาได้แซ่บผมจะลองชิมเบิ่งเป็นพุทรา ปลอดสาร
ปลอดสารค่ะ
บักท่านนมมันโพนปลอดสารนะครับเนาะกลางมุ้งครับ
กางมุ้งค่ะ ค่ะ กางมุ้ง หวานบ่คะ กรอบไหมหวานไหม
กรอบหวานกรอบเลยครับ ฟังเสียงกัดครับ
<chuckles>
สุดยอดครับสุดยอดหวานกรอบดีพี่ ครับอันเทคนิคต่อไปนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่งวิธีการดึงดอกของ บักท่าน ต้นนี้ในช่วงต้นฤดูที่มันออกใหม่ๆมันบ่ออกดอก
มันบ่ดอก
เพราะหนึ่งอาจจะเกิดจากมันอากาศหนาวจัดและพืชบ่ดึงธาตุอาหารขึ้นไปกิน มันสะสมอาหารไว้มันก็เลยบ่ออกดอก พี่แล้วมีเทคนิคพิเศษ ที่ใส่เฮ็ดให้มันออกดอกได้จังซี่นี่
วิธีออกมันให้มันออกดอกเนาะค่ะ ไอ้ ตอนที่แรกมันบ่ออกดอกมันยอดมันนี่มันสิพร้อมแล้วจั่งซี้นะจ้ะโอ้มันพร้อมแล้วมันสิออกดอกแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย8 26 26กับปุ๋ย8 26ทางดินแล้วก็ทางใบพร้อมค่ะ แล้วก็ไวต้าพร้อมแล้วก็ เร่งให้มันออกดอกมันก็ออกดอกจั่งซี้ล่ะค่ะ
น้อยๆหลายเพิ่มขึ้นเนาะ
จ้ะให้หน่วยน้อยหลายเพิ่มขึ้นค่ะ
จากที่เราสิบ่ได้ผลผลิตปีนี้เลยกลายเป็นว่าได้รอบที่สอง
จ้ะแม่นค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นราคารอบ
ก็คิดว่ามันบ่ออกแล้วแต่ว่าเรามาใส่ปุ๋ย8 26ทางดินกับ8 26บวกไวต้าทางใบค่ะ
หลังจากฉีดแล้วประมาณจักมื้อพี่มันออกดอก
ประมาณ บ่เกิน10มื้อค่ะ
บ่เกิน10มื้อออกดอกนะครับ
ค่ะ
ต้องฉีดเบิ่งแล้วก็ใส่ทั้งดินเบิ่งเพราะว่าบางเที่ยปุ๋ยทั้งดินมันกินบ่ทันคันเรามาฉีดกระทุ้งมันก็จะออกได้ทันทีนะครับ ต้นนี้ออกดอกอีกหลายเดี๋ยวเอ็ดเบิด นี่ย่างก็เบิ่งข้างๆก็ได้ครับพี่ พอออกดอกแล้วมันจะติดหน่วยน้อยดกครับนี่ ทรงก็จะงาม พอติดแล้วปั๊บแล้วก็ฉีด14 14 21ให้ ทรงมันก็จะงามขึ้นหน่วยก็ติดดกขึ้น สังเกตอยู่ดอกเลยนะครับดอกดกหน่วยดก หน่วยน้อยติดหลายหลังจากเก็บพุทราชุดนี้แล้วนะครับเนาะเก็บบักท่านสดนมสดบันไอ้แล้วเนาะบักท่านนมเนาะบักท่านนมบันโพนมันแยกชัดเจนเนาะ ตัดแล้วเก็บแล้วเสร็จปุ๊บประมาณเดือนใดพี่เฮาตัดแต่งตั้งสาวใหม่
ปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษา
ปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษาเนาะครับ
ไป ฮอดเดือนพฤษภาค่ะ
ไปฮอดเดือนพฤษภา
ค่ะตัดแต่งกิ่งได้น่ะ
ครับ
จ้ะตัดต้นไม้
วิธีการบำรุงเฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังปกติของเฮานะครับเนาะ
จ้ะใส่ปุ๋ยปกติของเราล่ะ
ครับ ผลผลิตนี่จะเริ่มออกในเดือนใดพี่แต่จะมาซีมไม่ซีมในช่วงใดเดือนใด
ไอ้ผลผลิตในเดือนธันวาเด้อค่ะเด้อ
เดือนธันวานะครับเริ่มเก็บผลผลิตนะครับ
เดือนธันค่ะ เริ่มเก็บผลผลิตประมาณเดือนธันวาต้นเดือนธันวาค่ะ
ต้นเดือนธันวา
ก่อนปีใหม่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าปีนี้คันมีคนอยากมาชิมอยู่สวนทันบ่
เดี๋ยวนี้ก็มาทันค่ะ
ทันอยู่เนาะ
ช่วงประมาณเดือนกุมภานี่ทันค่ะ
อ๋อเดือนกุมภายังบ่ทันเนาะเพื่อคันมีคนอยากมาชมสวนมาชิมอยู่สวนมาซื้ออยู่สวนมาได้บ่ได้ดอกได้ดอกยินดีต้อนรับครับเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สามารถติดต่อพี่ได้ทางใดได้เพื่อเพิ่นอยากมา
ติดต่อทางโทรศัพท์ค่ะทางโทรศัพท์เบอร์
ทางโทรศัพท์เนาะ
0821302868 ค่ะ
ครับผมนี่เป็นเบอร์แม่ไผ่บ้านโพนนะครับเนาะ
ไม้ไผ่บ้านโพนค่ะ
บ้านเราอยู่หน้าเทศบาล ตำบล
ตำบลโพน
โพน ตำบลโพนครับ
อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
โทษ อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับโทรมาติดต่อได้ครับช่วงนี้ก็ยังมีผลผลิตเรื่อยๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้เป็นผลผลิตที่เฮาเก็บมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับเนาะที่เป็นผลผลิตที่เฮาได้จากสวนของเฮา ครับพี่เก็บมาแล้วบัดเฮาต้องมาคัดมีวิธีการคัดของเฮาอยู่เนาะ
ค่ะใช่นี่ช่วงนี้ก็35 บาทค่ะ
35 บาท
อีกไซส์หนึ่งก็คือ ใส่นี่30 บาทค่ะ
ใช่นี่30เนาะ
แล้วก็น้อยน้อยกว่านี้
จะเป็นเบอร์2
จ้ะเบอร์3ก็คือใส่นี่ก็
จะเป็นเบอร์ 3 เป็นหมากร่วม
จ้ะเป็น20 บาทหรือ 22 บาทนี่แหละประมาณนี้
20 บาทโอ้ ครับ นี่ครับใส่ปุ๋ยของเขาแล้วขนาดมันได้ขนาดนี้เพิ่นคือสิดีเนาะพี่
ค่ะ <laughs> ใส่รุ่นนี้หนูก็อยากได้ใส่รุ่นนั้นเบิดเลย <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นตัง
ครับ คันมีคนสนใจอยากมาซื้ออยู่สวนชิมอยู่สวน
ได้ค่ะ
มาได้เนาะตามเบอร์โทรที่เขาให้ไว้นะครับเนาะ
มาได้ ตามเบอร์โทรค่ะ
หรือไปรัดเอาอยู่บ้านได้บ่นี่ยามมื้อแลงอ๋อได้อยู่เนาะอยู่บ้านบ้านอยู่ข้างเทศบาล
ได้ค่ะ ได้ ข้างๆเทศบาลเลยค่ะ
ข้างเทศบาลโพนเนาะครับเนาะ
เทศบาลโพนค่ะ
โอเคครับ